หลังจากที่เราได้เข้ามานะครับในส่วนที่เป็นล็อกอินแล้วนะครับเราก็มาดูในส่วนต่างๆของ ToolBox นะครับ บริเวณนี้นะครับชื่อนะครับบริเวณนี้นะครับที่เราเห็นตัว T เนี่ยก็คือนะครับในส่วนที่เป็นโปรไฟล์ครับและข้อมูลต่างๆของเราครับกดตัวนี้ครับ มันจะมีคำว่าข้อมูลส่วนตัวครับตั้งค่าแล้วก็ออกจากระบบครับ ตรงข้อมูลส่วนตัวนะครับถ้าเราคลิกเข้าไปครับ เราสามารถจะกรอกข้อมูลของเรานะครับเพิ่มเติมได้ครับก็ต้องการใส่ชื่ออะไรครับ ชื่อผมนะครับสุทธิพงศ์ นะครับเรียบร้อยนะครับก็ สงกรานต์นะครับ กดโอเค เรียบร้อยนะครับเบอร์โทรติดต่อครับนะ086 888 888นะครับแล้วก็กรอกเข้าไป นะครับ ต่อไปนะครับในเวอร์ชันเต็มนะครับเราจะสามารถเติมเงินนะครับแล้วก็ดูข้อมูลการซื้อขายได้เติมเงินนะครับก็จะมีระบบเติมเงินแต่ตอนนี้ยังไม่เปิดให้ใช้งานนะครับ อันนี้คือข้อมูลนะครับ อันนี้ทุกคนจะสามารถจะกดตรงนี้ดูได้นะครับข้อมูลส่วนตัวแล้วก็ดูประวัตินะครับประวัติการเรียนรู้นะครับหรือการจ่ายเงินนะซื้อเครื่องมือนะครับก็อันนี้ก็จะมีการดูข้อมูลของนะครับการใช้เงินของเรานะครับ รวมถึงข้อมูลต่างๆอย่างเช่นกรณีที่เราต้องการที่จะดูว่าเรานะครับ เติมเงินแล้วซื้ออะไรไปบ้างอุปกรณ์ต่างๆนะครับก็ดูได้ตรงนี้นะครับหรือรวมถึงเครื่องมือที่เรามีด้วยนะครับ โอเคอันนี้คือสิ่งที่เราจะทำได้ในอนาคตนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูการตั้งค่าครับ บริเวณนี้ครับการตั้งค่าครับก็จะมีการกำหนดรหัสนะครับ เปลี่ยนรหัสได้นะครับต้องการจะเปลี่ยนรหัสอะไรก็เปลี่ยนได้นะครับเดี๋ยวยังไงก็จะมีเพิ่มเติมขึ้นมาในอนาคตนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ต่อไปครับเรามาดูการเลือกนะครับ นะการติดตั้ง extension นะครับในบริเวณนี้นะครับเราเติมเงินได้เนาะเราดูวิธีการซื้อนะครับต่างๆได้นี่คือเงินที่เรามีนะครับแต่ตอนนี้ระบบนี้เรายังไม่เปิดให้ใช้งานนะครับทุกอย่างในนี้ยังเป็นเวอร์ชันฟรีอยู่นะครับทุกคนสามารถใช้งานได้ฟรีนะครับในช่วงทดลองใช้นะครับ ต่อไปครับตรงนี้ครับจะมีคำว่าของฉัน กับหาเพิ่ม ของฉันก็คืออะไรครับของฉันก็คือเครื่องมือที่เรามีอยู่แล้วตอนนี้ครับที่เราได้ซื้อไว้แล้วครับหรือเราดาวน์โหลดไว้แล้วครับแต่บริเวณนี้ครับหาเพิ่มครับก็คือเราต้องการหาเครื่องมืออะไรที่การทำงานครับแน่นอนครับเมื่อเราเข้ามาครั้งแรกใช่ไหมครับมันยังไม่มีถูกไหมครับให้เราคลิกไปที่คำสั่งหาเพิ่มครับ และในปัจจุบันนี้นะครับเราได้มี extension อยู่ 3 ตัวนะครับให้ทุกคนได้ดาวน์โหลดไปใช้งานครับซึ่งสิ่งที่เราจะโฟกัสในวันนี้ก็คือ Qpipe นะครับเป็นตัวทดลองใช้สำหรับคนที่สนับสนุนเรานะครับแล้วก็คนอื่นๆด้วยที่อยากทดลองนะครับใช้งานแล้วก็อยากจะ get feedback มาที่เรานะครับ วิธีการนะครับใช้งานนะครับก็ไม่ยากเลยนะครับในการดาวน์โหลดติดตั้งนะครับเอาละวิธีการง่ายๆมากนะครับให้เรากดบริเวณนี้ครับ นะครับฟรีนะครับ กดตัวนี้ฟรี 1 2 3 คลิก จากนั้นมาออกคำสั่งติดตั้งครับ เรียบร้อยครับ สังเกตนะครับว่ามันจะกลายเป็นลูกศรสีเทาขึ้นมาตรงนี้นะครับ จากนั้นมานะครับ มันยังไม่ติดตั้งนะครับ มันจะมาอยู่ในหน้าของฉันครับ และตอนนี้ครับ Qpipe ได้มาอยู่ตรงส่วนที่เรากำลังจะติดตั้งแล้วครับ อันนี้คืออารมณ์ง่ายๆคือซื้อมาแล้วนะครับ ไม่ว่าจะฟรีหรือไม่ฟรีนะครับ ก็ซื้อมาละ จากนั้นออกคำสั่งตรงนี้ครับของฉันนะครับ กด Qpipe แล้วกดติดตั้งครับ คลิกนะติดตั้ง มันก็บอกติดตั้งครับ yes รอสักครู่ครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ครับเราได้คำสั่งนะครับ Qpipe ครับ ขึ้นมาแล้วครับ และนี่คือ Qpipe นะครับ Alpha Test นะครับ Qpipe ของเรานะครับ จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการวันที่ 20 สิงหาคมตามแผนนะครับ แล้วเปิดให้ทุกคนนะครับที่เป็นนะครับคนที่สนับสนุนบ้าน SketchUp นะครับ แล้วก็ทีมงานการพัฒนาของเรานะครับ ในการพัฒนาเครื่องมือเนี่ยได้สนับสนุนเครื่องมือตรงนี้นะครับ ปัจจุบันนี้มีคนสนับสนุนเรา 400 กว่าคนแล้วนะครับ เราเปิดรับที่ 500 คนนะครับ ก็ถ้าใครสนใจสนับสนุนนะครับ ก็มีลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ ก็ติดตามนะครับตรงนี้ได้ โอเค เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ เราจะมาเริ่มต้นเรียนรู้ Qpipe2 นะครับ